สีสันแห่งไม้ดอกเมืองหนาว งดงาม วัฒนธรรมเมืองเหนือ เที่ยวรักสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในเทศกาลชมสวน 2566 ภายใต้แนวคิด แอ่วสุขใจ Wanna Bee โดยมีผึ้งหรือบี นักผสมเกสรเป็นมาสคอต นำทางนักท่องเที่ยวชมสวนดอกไม้ที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์ พันธุ์ไม้นานาชนิด ปักหมุดไว้เลย ดอกไม้งาม กิจกรรมเพียบ ชมไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์นับล้านดอก จากเกษตรกรบนพื้นที่สูง งดงามกับกล้วยไม้นานาพันธุ์ ทั้งพันธุ์แท้และพันธุ์ลูกผสม ตระการตา กุหลาบกว่า 220 สายพันธุ์ ทุ่งดอกผีเสื้อและทุ่งดอก Forget Me Not Bee Home Exhibition และนิทรรศการคิดเพื่อโลก ทำเพื่อเรา กิจกรรมเดินสวนกับคนสวน กิจกรรมประกวดภาพถ่าย เช็คอิน แชะแชร์กับบับเบิลบี กิจกรรมมินิเวิร์กช็อป อาทิ DIY จากเศษขยะพลาสติก เรซินจากดอกไม้ และวัสดุธรรมชาติ เทียนหอมจากขี้ผึ้ง และดอกไม้ บีสแว็กซ์ แรปเพนท์ ขวดแก้วเป็นแจกัน ฟลาเวอร์เจลแคนเดิล ช็อปผักผลไม้ สมุนไพร งานหัตถกรรมจากยอดดอยสูง ในตลาดนัดชาวดอย ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เริ่มวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ฉายแสง ลอดผ่านประตูด้านข้างหอคำหลวง เกิดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้ง ตลอดเดือนธันวาคมในช่วงเวลา 16 นาฬิกา 50 นาที ถึง 17 นาฬิกา 20 นาทีของทุกปี ตระการตากับงานแสงสี Shining Flora 2023 ราตรีพฤกษาส่องแสง ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา แล้วเจอกันเทศกาลชมสวน 2566 แอ่วสุขใจ Wanna Bee 1 ธันวาคม 2566 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่